ให้คะแนนเท่าไหร่ดีคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับลุคของคุณแพรวพราวลุคนี้สวยสดจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็ย้อนยุคย้อนวัยจริง ๆ เลยค่ะลุคนี้นะคะขออนุญาตเลยนะคะ 20 บวกเลยนะคะ แม่ค่ะย้อนวัยไปเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับลุคนี้ค่ะ ฉลองโสดค่ะ เพลงใหม่ของคุณแพรวพราวแสงทองกับคุณวินเนอร์แสงทองนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนลุคนะคะ ของคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็คุณวินเนอร์ทั้งสองท่านเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นโพสต์ค่ะจากครูคอปเตอร์นะคะ แสงทองแฟนเพจนั่นเองค่ะ บอกว่าฉลองโสดลุคเบาๆ แนวหนุ่มโสดสาวโสดฉบับคูเตอร์ค่ะ เปลี่ยนลุคน้องวินเนอร์แสงทองในเพลงคู่บอสแพรวพราวแสงทองให้กี่คะแนนดีครับ หวังว่าแม่ๆบ้านฮักเต้าเนอร์จะชอบลุคนี้กันนะคะ คุณผู้ชมค่ะให้กี่คะแนนดีคะสำหรับลุคนี้สวยมากๆนะคะ สวยหล่อสมกับชื่อเพลงฉลองโสดจริง ๆ เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะย้อนวัยไป 20 ต้นๆเลยค่ะสำหรับคุณแพรวพราวแสงทองนะคะคุณผู้ชมค่ะลุคนี้นะคะให้ 100 คะแนนเต็มบวกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสวยมากๆค่ะ แล้วก็หุ่นดีนะคะสำหรับคุณแม่ลูกสองคนนี้นะคะ หุ่นดีไม่แผ่วจริง ๆ เลยค่ะสำหรับคุณแพรวพราวแสงทองนะคะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห รอติดตามผลงานนะคะสำหรับฉลองโสดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับ FC นะคะ ไปคอมเมนต์ในลุคนี้กันเต็มเพียบเลยค่ะ คุณผู้ชม บอกว่าชอบลุคนี้มากๆวินเนอร์มาถูกทางจริง ๆ ค่ะ เลิศมากเพิ่งดูครูคอปเตอร์แสงทองเปลี่ยนชื่อเพจมาแล้ว เลิศมากๆ ลุคนี้แพรวพราวสวยอ่อนวัยลงมากวินเนอร์เช่นกันวัยรุ่นตอนต้นเลยนี่ค่ะ แสงทองปังมากจ้าครูเตอร์วัยรุ่นสวยหล่อเกาหลีเลยจ้า100เต็ม100สุดยอดมากสวยหล่อสุดๆเลยวสันว่า ดาราเกาหลีจ้าสวยหล่อนะคะนี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะต่างคนก็ต่างชื่นชมนะคะ ในความสวยความหล่อของคุณแพรวพราวแสงทองกับคุณวินเนอร์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะโอ้โห สวยหล่อจริง ๆ ว่าไม่ได้นะคะลุคนี้ค่ะ ต้องยกให้เต็มร้อยจริง ๆ ค่ะสำหรับคุณแม่ลูกสองนะคะ แต่หุ่นยังแซ่บยังสวยอยู่เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมไปติดตามเพลงใหม่นะคะของคุณแพรวพราวด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนค่ะ เพราะว่าเริ่มถ่าย MV แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ ทางคุณแพรวพราวค่ะ ก็ยังได้ออกมาโพสต์รูปภาพสวยๆ คู่กับคุณปลานะคะ คุณผู้ชมค่ะ โดยบอกว่าหัวใจที่แข็งแกร่ง มักจะนำพาเราไปถึงเส้นชัยเสมอ จวดแบบบั้งไฟเมืองยโสธรโลดฉลองโสดเร็วๆนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ภาพคู่กับคุณปากมลเนตรนะคะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้โหสองคนนี้สวยแซ่บทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ว่าไม่ได้จริง ๆนะคะ คุณผู้ชมนี่นะคะการให้กำลังใจนะคะ ทั้งสองคนเลยค่ะพี่น้องค่ะ รูปนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะได้โพสต์รูปภาพนะคะ กับคุณปากมลเนตรไปค่ะ แล้วก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยมาคอมเมนต์กันเยอะยาวเหยียดเลยค่ะ บอกว่ารอฟังค่ะลุคนี้สวยมากสวยทั้งคู่เลยจ้า สวยแซ่บทั้งสองคนเลยจ้ะสวยแพ็คคู่มากเลยนะคะ สวยไม่ไหวเลิศสุดๆ ฉลองโสดพร้อมจวดจ้า นี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะรอติดตามกันเลยนะคะ อยากชมแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับ MV เพลงใหม่นะคะของคุณแม่แพรวพราวค่ะ ฉลองโสดนะคะคุณผู้ชมค่ะรับรองค่ะ ว่าต้องสนุกแน่ๆเลยนะคะ กับเพลงนี้นะคะ เพราะว่าลดอายุของคุณแม่แพรวพราวลงเยอะมากๆเลยค่ะ การรอติดตามผลงานใหม่ของแม่แพรวพราวต่อไปนะคะ คุณผู้ชมค่ะว่าไม่ได้จริง ๆนะคะสำหรับหญิงสาวสวยแกร่งคนนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เจออีหยังมาหลายๆอย่างกับว่าสามารถล้มเธอลงได้อีหลีค่ะ พี่น้องค่ะเก่งและก็สุดยอดจริง ๆ เลยค่ะสำหรับคุณแม่แพรวพราวแสงทองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะทางคุณแม่แพรวพราวนะคะยังบอกอีกนะคะ ว่าส่งท้ายก่อนนอนขอบคุณบ้านฮักน้องวินเนอร์สำหรับพิซซ่านะคะ และขอบคุณบ้านฮักน้องไม้สำหรับ KFC ค่ะ อิ่มหนำสำราญเพราะมีแม่ๆพี่ๆที่น่ารัก ไปไหนก็มีความอบอุ่นตลอดรักนะคะนี่ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะทาง FC บ้านฮักน้องวินเนอร์นะคะ พี่น้องคะที่มอบนะคะ อาหารการกินนะคะให้ทางวงนะคะ คุณแม่แพรวพราวนะคะ ในการถ่าย MV นะคะพี่น้องค่ะ ก็รอชมรอติดตามนะคะ คุณแม่แพรวพราวลุคนี้บอกเลยว่าเธอสวยแซ่บจริง ๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห รอติดตามไม่ไหวเลยค่ะสำหรับฉลองโสดนะคะ ปิดกองตอนตี 5นะคะ คุณผู้ชมค่ะจะไม่ติดตามได้ยังไงนะคะ เพราะว่าถ่าย MV กันเต็มที่มากเลยนะคะ ปิดกองตอนตี 5นอนยามใดเนาะพี่น้องค่ะกับเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณแพรวพราวค่ะ แล้วก็วงแพรวพราวแสงทองด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะเต็มที่กับงานนี้มากๆค่ะบ่ว่างานใดนะคะคุณแพรวพราวค่ะเต็มที่ทุกงานค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อผู้ชมนะคะ แล้วก็แฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะคะ เพื่อจะทำให้ออกมาได้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ นี่ค่ะก็มีแฟนคลับนะคะ มาแสดงความคิดเห็นแซวคุณแม่แพรวพราวในโพสต์ด้วยค่ะ บอกว่าโสดแล้วรวยเก่งขยันไม่พูดเยอะทำงานดูแลลูกไปฉลองไปเลยค่ะ โสดอย่าได้ไปแคร์ชอบชอบสู้ชีวิตดี ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆจ้ารวยๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ รอชม MV นะคะ สวยเก่งรวยๆปังๆนะคะ แม่แพรวนี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ฉลองโสดรักทุกคนนะคะ รอฟังรอปั่นวิวจ้า โสดและสวยค่ะ ปังๆนะคะ โสดสวยรวยเก่งมากๆค่ะ คุณแม่นี่ค่ะ โสดแล้วปังๆนะจ๊ะดีใจด้วยค่ะ คุณแม่แพรวพราวและลูกๆนี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะแฟนคลับ FC หลายท่านก็ไปให้กำลังใจนะคะ ทางคุณแม่แพรวพราวกันเยอะมากๆค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมคิดว่าลุคนี้นะคะ คุณผู้ชมให้กี่คะแนนดีคะสำหรับคุณแม่แพรวพราวค่ะ สวยแซ่บเกินเบอร์จริง ๆ ค่ะสำหรับคุณแม่ลูกสองคนนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่พอแค่นั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะทางคุณแม่แพรวพราวก็ได้ถ่าย MV ฉลองโสดไปค่ะ ทางลูกๆอีก 2 คนค่ะ นั่นก็คือน้องเพลงพิมรดาค่ะ แล้วก็น้องไม้นั่นเองค่ะ ก็ได้ถ่าย MV คือกันค่ะ ในเพลงอยากได้ผัวนั่นเองค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้โห รอติดตามกันเลยนะคะ งานนี้ค่ะ สนุกทั้งคุณแม่คุณลูกกันเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฉลองโสดนะคะหรือว่าอยากได้ผัวนะคะพี่น้องค่ะ งานนี้ทั้งสองเพลงนะคะ เป็นสไตล์สนุกสนุกๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าม่วนแท้แน่นอนนะคะ รอติดตามชม MV กันเลยนะคะ ทั้งสองเพลงเร็วๆนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะทางคุณแม่แพรวพราวค่ะ ก็ได้โพสต์ลงไปนะคะ บอกว่าป๊าดอยากได้ผัวลูกสาวข่อย น่ารักมากลูกน้องไมค์แล้วก็น้องเพลงนี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะลุคน้องไมค์กับน้องเพลงก็น่ารักจริง ๆ เลยนะคะสำหรับการถ่าย MV เพลงนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะบอสแพรวนะคะ ก็ทุ่มเต็มที่ค่ะสำหรับลูกๆค่ะ เพื่อจะให้ผลงานออกมาได้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมค่ะ งานนี้แฟนคลับ FC นะคะรอติดตามกันเต็มที่แล้วก็รอปั่นวิวนะแล้วก็ให้กำลังใจน้องเพลงกับน้องไมค์เต็มที่เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะยังบ่แล้วนะคะ มีบ้านฮักค่ะของคุณวินเนอร์นะคะ มาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำในการถ่าย MV บ่พอค่ะพี่น้องค่ะ มีบ้านฮักน้องเพลง เพิ่มชาไข่มุกเลี้ยงกองถ่าย 50 แก้วค่ะนี่นะคะ ก็ยินดีนะคะกับทางคุณแพรวพราวแสงทองด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะ ทางบ้านฮักน้องเพลงนะคะ พี่น้องค่ะเลี้ยงกองถ่ายอีก 50 แก้วนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่างานนี้นะคะ คุณแม่แพรวพราวนะคะ FC หลาย ๆ คนที่ฮักคุณแม่แพรวพราวทุก ๆ ท่านนะคะ พี่น้องค่ะก็ยังสนับสนุน support คุณแม่แพรวพราวอยู่ตลอดเวลานะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็ขอบคุณบ้านฮักหนุ่มมาสันว่า ขอบคุณบ้านฮักหนุ่ม สนับสนุนค่าอาหารในการถ่าย MV 2,500 บาท ขอบคุณบ้านฮักน้องเพลง สนับสนุนน้ำ 30 แก้วรักๆนะคะ นี่นะคะ เป็นโพสต์จากคุณแม่แพรวพราวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าได้ระบบหลังบ้าน support ดีมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับการถ่าย MV ครั้งนี้ บอกเลยว่าน่าลุ้นน่าติดตามมากๆเลยค่ะ กับเพลงใหม่ของคุณแม่แพรวพราวนะคะฉลองโสดค่ะ แล้วก็ทางน้องเพลงพิมรดากับน้องไม้นะคะ นั่นก็คือเพลงอยากได้ผัวค่ะพี่น้องค่ะรอติดตามค่ะเพลงใหม่นะคะ ทั้งบอสแพรวแล้วก็ลูกๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห หลายคนบอกว่ารอปั่นวิวนะคะ น่ารักทุกท่านเลยว่าสันว่านะฮักอีหลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะดีใจนะคะ กับทางบอสแพรวแล้วก็น้องเพลงพิมรดาแล้วก็ลูกๆอีกหลาย ๆ คนนะคะ ในวงของคุณแม่แพรวพราวด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปแล้วก็รอติดตามผลงานดีๆ ผลงานม่วนๆนะคะจากวงแพรวพราวแสงทองนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะไปคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าลุคนี้สำหรับคุณผู้ชมให้กี่คะแนนดีคะสำหรับคุณแพรวพราวแสงทองค่ะ แล้วก็ลูกๆของเธอในวงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ คุณผู้ชมมีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ